การกำจัดหน่อกล้วย หรือว่าการกำจัดต้นกล้วยแบบนี้ครับ FC ได้ถามมากันเยอะเลยนะครับ หรือว่าทุกท่านได้ถามมากันเยอะเลยครับ ว่าวิธีการกำจัดต้นกล้วยที่ไม่มีประโยชน์ หรือว่าเป็นกล้วยป่า ซึ่งขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์ เราจะมีวิธีการกำจัดหน่อกล้วยและต้นกล้วยอย่างไร ไม่ให้ขึ้นต่อไปครับ เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมานำเสนอวิธีการกำจัดหน่อกล้วย หรือวิธีการกำจัดต้นกล้วย ไม่ให้ขึ้นแล้วก็ลุกลามไปสู่ที่อื่นครับ แล้วก็บางต้นก็เป็นหนอนกอครับ แบบนี้ครับ เริ่มเป็นใบเหลืองเกิดโรคแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ ต้นกล้วยพวกนี้ก็จะลามไปสู่ต้นอื่นทำให้ต้นกล้วยของเราเสียหาย แล้วก็อาจจะตายทั้งสวนได้ครับสำหรับต้นกล้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการทำน้ำยา ในการกำจัดตอของต้นกล้วยที่เราทำการตัดแล้ว แล้วก็กำจัดตอของต้นไม้ทุกชนิด ไม่ให้เกิดขึ้นมาใหม่ได้ครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ กอกล้วยกอนี้เกิดหนอนกอแล้วครับ ดูครับ ต้นกล้วยต้นนี้เริ่มจะตายและก็แห้งแล้วครับสำหรับต้นนี้ครับ เบียดต้นไม้ป่าซึ่งเป็นต้นไม้ที่เราทำการปลูกไว้ในสวนนี้ครับดูครับนี่เห็นไหมครับ เริ่มเสียรูปทรงแล้วครับสำหรับต้นไม้ป่าต้นนี้ครับ เป็นไม้ตะเคียนที่ผมได้ทำการปลูกไว้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องทำการทำลายกอต้นกล้วยต้นนี้ครับ เพื่อ รักษาต้นไม้ป่าต้นนี้ไว้ครับ แล้วก็ทำการทำลายเพื่อหยุดยั้งการ ที่หนอนกอมาทำลายต้นกล้วยของเรา จะทำให้หนอนกอไปสู่กอต้นกล้วยต้นอื่นได้ครับ วิธีการกำจัดหน่อกล้วยที่ทุกท่านได้ถามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยป่าหรือว่ากล้วยบ้านแบบนี้ครับ ในการกำจัดแบบง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราจะต้องทำการตัด ตอกล้วยหรือว่าหน่อกล้วยทั้งหมดเลยครับ เมื่อเราตัดต้นกล้วยและก็หน่อกล้วยหมดแล้วครับ เราจะต้องขนไปทิ้งให้หมดนะครับ เพื่อไปทำลายไม่ให้หนอนกอกลับมาสู่ต้นกล้วยของเราได้อีกต่อไปครับ นี่ครับช่างภาพมาซูมดูใกล้ๆนี่ครับ หน่อกล้วยที่เราทำการตัดไว้ครับ จะมี1 1หน่อ2หน่อ3หน่อ4หน่อ5หน่อ6หน่อนี่ครับ เราจะทำอย่างไรครับ ไม่ให้หน่อกล้วยขึ้นมาใหม่ครับ เราต้องทำลายให้หมดนะครับ เราจะมาทำการสับ ตรงนี้ครับเนี่ยสับให้หมดเลยครับเนี่ยสับแบบนี้ครับ ในการกำจัดตอต้นไม้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยแบบนี้ครับและตอต้นไม้ทุกชนิดเลยครับในการกำจัดนะครับเราจะต้องมาทำการสับดูครับเนี่ยสับแบบนี้ ทุกชนิดเลยนะครับสำหรับต้นไม้และหน่อกล้วยแบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำยามาฉีดพ่นและรดราดต้นไม้ของเราและหน่อกล้วยแบบนี้ครับไม่ให้ขึ้นมาใหม่ครับนะดูครับนี่เดี๋ยวตามไปดูกันอีกทีครับ ในคลิปที่แล้วผมได้เสนอวิธีการกำจัดตอต้นไม้ด้วยเกลือผสมน้ำครับแต่วันนี้ผมจะเพิ่มความรุนแรงเข้าไปครับโดยการใช้เกลือผสมน้ำและผสมน้ำส้มสายชูครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยากำจัดตอกล้วยและตอต้นไม้ทุกชนิดให้ตายยันรากเลยครับแล้วก็ไม่เกิดขึ้นมาใหม่เลยครับเราจะใช้น้ำในวันนี้จำนวน1 ลิตรครึ่งครับ แล้วเทเกลือป่นนี้นะครับจำนวน1ถุงเล็กครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูเราจะใช้น้ำส้มสายชูประเภทไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้น้ำส้มสายชู 100% นะครับจะเป็นการดีที่สุดครับ เทลงไปเลยครับจำนวน1ขวด แล้วทำการปิดฝาเลยครับ แล้วทำการเขย่ากระป๋องป๊อกกี้นี้ครับให้เกลือละลายแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยครับ เมื่อเกลือละลายในน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำมากำจัดตอกล้วยและตอต้นไม้ทุกชนิดให้ตายยันรากเลยครับเดี๋ยวเรามากำจัดกันเลยครับ ฉีดพ่นน้ำยากำจัดตอต้นไม้ทุกชนิดและตอกล้วยป่าหรือว่าตอกล้วยบ้านแบบนี้ครับในการฉีดพ่นเราจะต้องฉีดพ่นตรงบริเวณที่เรานี่ครับ ที่เราได้ทำการสับไว้หรือว่ารอบบริเวณกอกล้วยแบบนี้ครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ น้ำส้มสายชูและเกลือนี่ครับจะไปช่วยทำลายตอกล้วยและตอต้นไม้ทุกชนิดเลยครับ น้ำส้มสายชูผสมน้ำและเกลือนี่ครับ จะซึมลงสู่รากของต้นพืชนะครับดูครับฉีดพ่นไปแบบนี้เลยครับ จะลงไปทำลายตอของต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่ให้เกิดขึ้นมาใหม่แบบง่ายๆเลยครับ เราไม่ต้องไปใช้วิธีอื่นนะครับในการเผาหรือใช้วิธีอื่นในสารเคมีนะครับ เราใช้วิธีแบบง่ายๆนี่ครับ ตอต้นพืชของเราจะไม่เกิดขึ้นมาใหม่และไม่งอกขึ้นมาใหม่อีกต่อไปเลยครับ ฉีดไปทั่วบริเวณที่กอกล้วยนี้เลยครับ โดยเฉพาะตัวนี้ครับเนี่ยที่เราทำการสับไว้นี่ครับฉีดไปทั่วเลยครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับจะไปช่วยหล่อเลี้ยงต้นพืชนะครับด้านล่างหรือว่าจะทำให้เกิดหน่อขึ้นมาใหม่ครับ เราฉีดลงไปแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวน้ำเกลือน้ำส้มสายชูและน้ำก็จะซึมไปสู่รากของต้นพืชนะครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel นะครับเกลือน้ำส้มสายชูผสมน้ำกำจัดตอกล้วยป่าตอกล้วยบ้านรวมทั้งตอไม้ทุกชนิด ตายยันรากเลยครับ ดูครับ ตามพื้นดินพวกนี้นะครับเราก็ฉีดพ่นไปด้วยครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตอต้นไม้นะครับเกิดแทงหน่อขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับฉีดพ่นไปเลยครับ รอบๆกอกล้วยนี่ครับฉีดพ่นไปเลยครับ เมื่อดินเค็มและดินเปรี้ยวนะครับ ต้นไม้ของเราก็จะไม่แตกหน่อขึ้นมาเลยครับ ในการฉีดพ่นนะครับเราจะต้องฉีดพ่นเฉพาะ ตรงที่เราทำการทำลายนะครับหรือว่าทำการกำจัดนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการกำจัดตอกล้วย และว่าตอต้นไม้ทุกชนิดเลยครับ ตายยันรากด้วยน้ำส้มสายชู และเกลือผสมน้ำนี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิไทย p.channel ครับผม ในการกำจัดตอกล้วย ตอต้นไม้ทุกชนิด ด้วยน้ำส้มสายชูและเกลือผสมน้ำนี่ครับ ตายยันรากเลยครับ